เมื่อปี พ.ศ. 2563 นี่คือคุณสมพิศ เปาะ หรือจิละ แม่ค้าขายผ้าโดยจะซื้อผ้าจากตลาดแล้วนำมาขายต่อ
คุณนายไม่เลือกผ้าเหรอครับ
ค่ะ
ตอนนี้มีผ้าลายใหม่ๆมาให้คุณนายเลือกนะครับนี่ลายนี้ก็สวย
ลายนี้ก็สวยนะ ชอบไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ชอบ ไม่ชอบค่ะ ไม่เอาค่ะ
ชอบไหมคะ ลายนี้ลายใหม่นะ สวยด้วย
ไม่ชอบค่ะ ไม่สวย
เราไปปรึกษาครูสกรดีกว่า
ครูนะ จิละจะมาปรึกษาเรื่องลายผ้าหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ พอดีครูน่าเนี่ยรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่มอ.ปัตตานีค่ะ จิล่าสนใจจะเข้าร่วมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกับเราไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ
ลายนี้ก็สวยเนาะ เพียงแต่ว่าลายนี้ เราจำเป็นจะต้องหาลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนในพื้นที่บ้านเราของอำเภอมายอบ้านเรา
เราจะเอาลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนจากไหนนะ
นี่เป็นลูกมะตูม มะตูมภาษายาวี แปลว่ามาโย มาโย งั้นเราเอาลายนี้ดีกว่า มันแสดงถึงสัญลักษณ์ของอำเภอมายอเราด้วย ใช่ เอาลายนี้แหละ
ปัจจุบันผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกบ้านลางา ก่อตั้งกลุ่ม และจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน โดยคุณสมพิศเปาะ ซึ่งเป็นผู้ผ่านการอบรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรบาติกโมเดิร์นสู่ตลาดสากลจำนวน 40 ชั่วโมง ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอมายอ มีกระบวนการผลิตที่มีความประณีตสวยงาม มีลวดลายที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น และที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของอำเภอมายอ นั่นคือลายมะตูม โดยมีการขายผ่านกลุ่ม Facebook OOCC และเพจวานิตาลางา จนเป็นที่ยอมรับของหน่วยงานต่างๆ และประชาชนกลุ่มผู้ที่นิยมผ้าบาติกทั่วประเทศ ส่งผลให้กลุ่มมีรายได้ให้แก่สมาชิกอย่างต่อเนื่อง และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่ม ทั้งในปัจจุบันและอนาคตต่อไป